สวัสดีจ้ามื้อนี้ช่องบ้านไร่ชัยชาญเนาะจ้าพามาชมเนาะจ้าสวนของตาวัดเนาะจ้าเนาะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้าเนาะ อันเมื่อกี้นี่ก็ เอ่อรอบที่แล้วเนาะเฮาสิเบิงเฮาสิเบิงรอบอันสาหน่วยนี้เนาะจ้าเนาะบานรอบนี้เฮาสิมาเบิงสาอีกหน่วยนึงเนาะจ้าเนาะ อันเกษตรพอเพียงละจ้ากับปลูกแก้วมังกร นี่ล่ะแก้วมังกรนี่จ้าพอได้ กินนะจ้าเหลือกินก็ได้ขายแหน่จักหน่อยนะจ้าบ่ได้ขาย หลายปานใดเนาะเฮาเฮ็ดเป็นแบบว่า เฮาเฮาปลูกไว้ถ้ากินนั่นล่ะเนาะแล้วมันเหลือกินเฮาก็ขายจังซี่นะจ้า นี่จ้า แก้วมังกรเนาะหวานเด้อจ้านี่มันหวานเลย ใหม่ๆสดๆเลยเนาะจ้า อันนี้ก็สิมีต้นกล้วยคือกันละจ้านี่ปลูกกล้วยไว้เนาะ มีบักสีดาเนาะจ้าบักฝรั่งนั่นล่ะ ภาษากลางเอิ้นว่าบักฝรั่งเนาะ มันฝรั่งเป็นคนนะจ้าฝรั่งเป็นหมากนี่ล่ะ นี่ล่ะ ก็พอได้อยากได้กินนะจ้าเนาะ ก็มาบ่ได้ก็เก็บไปกินนี่ล่ะจ้า เก็บไปกินน้ำอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ห่อเนาะจ้าบักสีดาบ่ได้ห่อเนาะมันก็ มันก็สิ ธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ บ่ได้ห่อได้หยัง ก็มีกล้วยเนาะจ้าบ่อปลาบ่อนี่ก็ปล่อยปลานิ่นเนาะจ้า ปลานิ่นปลาตะเพียนเนาะจ้าอยู่ในบ่อก็ได้ แต่ว่า ถามว่าย่างบ่อก็บ่ฮู้เนาะอันนี้ คือสิบ่ค่อยย่างดอกติ ย่านแต่คนมาลักเอาดอกล่ะ มัน บ่ได้อยู่เฝ้าปานใดนะจ้า เอาบักสีดาไปกินนะจ้าเบิ่งติละเจ้าของเพิ่น เก็บไปกินน้ำก่อน เจ้าของ เอ่อ จะพอดีกินบ่พอดีกินเนาะจ้าเอาไว้กะ บ่มีผู้ใดกินปานใด นี่ละจ้า จะพามาเบิ่งละจ้าวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะ อันนี้ละ ก็ปลูกไปเนาะจ้า ต้นบางย่อมนี่ก็คือสิบ่ได้กินหน่วยดอกจ้าบางย่อมก็ได้ ดินหม่องนี้มันเป็นดินลูกรังเนาะจ้าปลูกหยังก็สิบ่ค่อย อันนี้ปานใดเนาะ บ่ค่อยงามปานใดดอก มันดินแข็งแล้วเนาะจ้าเนาะอันนี้ต้นบักมี่เนาะจ้า แต่ก่อนนี่สวนกล้วยหม่องนี้ก็บักยางงามพุ่นละจ้าบ้านดินมันแข็งเนาะดินมันแข็งบัดนี้ก็ มันต้องพรวนปลูกใหม่นะจ้ามันก็เลยบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ด กับยังเป็นสวนเก่าอยู่มันก็เลยต้นกล้วยเลยเลยเป็นบ่ บ่เบิ่งคือจังบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะจ้ะ นี่ค่ะมีแต่ไข่เนาะจ้ะแถวนี้ก็ปลูกไว้ ดอกกระเจียวแน่บักนัดแน่เนาะจ้ะ อันนี้คลองน้ำนะจ้าเนาะหมองนี้เนาะ อัน อันนี้ก็สิเป็นเถียงอีกหลังนึงเนาะจ้ามีแต่เถียงล่ะ อยู่นี่เฮ็ดแต่เถียงไว้หังบ่มีเวลาได้พักได้ผ่อนดอกจ้า ยากเป็นยากจักมันมีหยังมาแต่ตื่นขึ้นก็ บืดแต่แนวเฮ็ดเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า วิถีชีวิตคนบ้านนอกเฮาเนาะ ก็อยู่ไปจังซี่ล่ะ อ่าก็มีอยู่เท่านี้ล่ะจ้านี่ นี่ล่ะก็ข้าป้าบักนัดคือจันเนาะจ้าเนาะบักนัดท่าอุเทนนะจ้าเอามาแต่นครพนมมาปลูก ก็หวานแซ่บอยู่เด้อจ้า อันนี้เป็นเป็นป่าดอกกระเจียวเนาะจ้าเนาะทางนี้ ยามฝนผุนแล้วเนาะ ยามฝนเพิ่นก็สิเป็นดอกให้เก็บนะจ้า มีต้นกล้วยต้นหยังไปเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็สิมีป่าเขาเนาะจ้า มันเดิมที่มันก็เป็นบ่อประมงเนาะจ้าเพิ่นก็ให้ลูกปลามาปล่อยโครงการของประมงเพิ่นเนาะจ้าที่สองไร่ อ่าปล่อยปลาเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะจ้าเนาะตัวนี้ก็ได้ กะปลากำลังสิขอดแล้วจ้าเขาก็ เขาเพิ่นบ่ได้อันเพิ่นบ่ได้ดำนะจ้าก็เลยสิบ่ค่อยงามปานใด เขาปีนี้เพิ่นปล่อยให้มันเกิดแบบว่า เขาที่มันเกิดมาจากรถเกี่ยวมันโลนลงเนาะ มันเกิดขึ้นมาเพิ่นก็เอาโหลดเพิ่นบ่หว่านใหม่นะจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าเนาะฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ กันเด้อจ้าเด้อช่องน้อยๆช่องนี้เด้อจ้าบ้านไร่ชัยชาญจ้าขอบคุณหลายๆจ้า